เพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน วันนี้คนชอบพระ Channel ได้นำพระโคนสมอเนื้อดินอยุธยา พระองค์ครูดูง่ายกุเก่า อายุมากกว่า 200 ปีมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชม พระโคนสมอเนื้อดินเผาเป็นศิลปะอยุธยายุคปลาย และส่วนมากที่พบจะเป็นพระเนื้อดินเผา ซึ่งมีขนาดใหญ่เท่าเกือบฝ่ามือ และเป็นพระที่มีการลงรักปิดทองมาแต่เดิม ลักษณะโดยทั่วไปของพระโคนสมอเป็นพุทธรูปพิมพ์ต่างๆ ในอริยบทยืนนั่ง เช่น ปางถวายเนตร ปางห้ามญาติ ปางสายญาติ ปางอุ้มบาตร ปางป่าเลไล ปางสมาธิ ปางลำพึง ปางนาคปก ปางนั่งห้อยพระบาท ปางมารวิชัย